คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยคนใช้ Android ทั่วโลกเนี่ยมีกว่า 3,000 ล้านเครื่องแล้วนะคะที่มีการ activate ไปถือว่าเยอะมากๆ เราชาว Android นะคะผ่านเรื่องราวต่างๆ มามากมายเหลือเกินนะคะใน 10 กว่าปีที่ผ่านมานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค้างกระตุกอย่างนั้นอย่างนี้กราฟิกสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้นะคะ จนมาถึงวันนี้เนี่ย Android พัฒนามาไกลมากๆนะคะ จนนดุจเนี่ยสามารถพูดได้เลยนะคะ แม้ว่านดุจจะไม่ได้ใช้ iPhone เป็นเครื่องหลักแบบจริงจังมากก็ตาม แต่บอกได้เลยว่าจะ iOS หรือ Android เนี่ยความเสถียรเนี่ยมันใกล้เคียงกัน และทั้ง 2 ระบบก็เจอบั๊กพอๆกันนั่นแหละค่ะเพียงแต่มันจะเป็นบั๊กคนละรูปแบบเท่านั้นเองมันก็จะมีค้างบ้างต้องปิดแอปเปิดใหม่บ้างอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเรื่องของความเสถียรนะคะน่าดูคิดว่าทั้งสองระบบทุกวันนี้เนี่ยมันออกแบบมาได้มีความเสถียรใกล้เคียงกันมากๆแล้ว แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ย iOS ก็ยังจะเหนือกว่านิดหน่อยในเรื่องของระบบปิดของเขาที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ทั้งหมดได้อย่างไร้รอยต่อแต่ Android ก็ทำได้นะ งาน Google I/O นะคะจัดขึ้นมานะคะเพื่อที่จะบอกถึงแนวทางของการพัฒนานะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Google ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะต้องสรุปนะคะงานเยอะๆเลยเนี่ยหลายชั่วโมงเนี่ยนะคะเหลือในระยะเวลาไม่นานสักเท่าไหร่ซึ่งโชคดีมากค่ะทาง Google ได้ทำการย่อคลิปนะคะให้เหลือแค่ประมาณไม่เกิน 10 นาทีให้กับเราแล้วนะดุก็เลยขออนุญาตทำการสรุปจากสิ่งที่ Google นั้นได้ทำการสรุปอีกทีหนึ่งในรูปแบบภาษาไทย และใครที่กำลังรอ Android เวอร์ชัน12 อยู่รอบนี้มาแล้วนะคะ และสวยงามขนาดไหนเราไปชมกันค่ะ งั้นถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
คลิปนี้เนี่ยมาเป็นการสรุปนะคะจากคลิปที่ยาวแบบ
stepgeek。
2-3 ชั่วโมงเนี่ยให้เหลือแค่ 10 นาที ดังนั้นเรื่องของรายละเอียดที่มันยังมีปลีกย่อยออกไปอีกเยอะมากๆ แต่วันนี้เราจะพูดให้ดูเป็นภาพรวมๆกันแล้วกันนะคะว่าชาว Android ของเราเนี่ยรูปแบบของมือถือเราจะพัฒนาไปในรูปแบบไหน แล้วก็ AI ที่ต้องบอกว่าฉลาดขึ้นเยอะมากๆเนี่ยจะช่วยเราในทิศทางใด และทางองค์กรอย่าง Google นั้นมีนโยบายอะไรที่เราควรจะรู้บ้างนะคะ เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทุกคนก็ต่างก็ต้องทำงานออนไลน์เยอะกว่าปกติเลย ใครที่ไม่เคยทำเนี่ยก็ต้องทำเช่นกันใช่ไหมคะและแน่นอนนะคะวิดีโอคอลเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งฟีเจอร์ที่ถูกนำมาใช้เยอะที่สุด ถ้า Google เองเนี่ยจริงๆแล้วเขามีแอปพลิเคชันที่เอาไว้พูดคุยกันนะคะ ชื่อว่า Google Meet นะคะ แต่รอบนี้เนี่ยมีความพิเศษหนึ่งคือเขาผนวกกันระหว่าง Google Meet นะคะกับ Google Workspace เนี่ยเข้าด้วยกันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิดีโอคอลกันไปนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะแก้ไขงานเอกสารเพื่อทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการประชุมร่วมกันแบบออนไลน์นั่นเอง นี่หนึ่งสิ่งนะคะที่ทาง Google เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยแนะนำให้ดูคลิปเต็มนะคะ เพราะมันเยอะมากๆ แต่เอาเป็นว่านดุจก็พยายามจะพูดให้เข้าใจง่ายๆแล้วนะคะ เรื่องที่2นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ปกติเวลาเราคุยกับ AI ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Google Assistant หรือว่าจะเป็น Siri เองก็ตามแต่เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะใช้การ จับคำเอาค่ะ ทางหน้าของ AI จะทำการจับคำแล้วก็เลือกการค้นหาเนี่ยมาให้กับเราใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เนี่ยทางหน้าของ Google เนี่ยได้มีการพัฒนา AI นะคะ Artificial Intelligence เนี่ยไปในอีกรูปแบบหนึ่ง หรือว่าเป็นในรูปแบบที่สามารถที่จะอ่านข้อความในรูปแบบของ Dialog ได้ ปกติจะจับเป็นคำแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลให้กับเราใช่ไหมคะ แต่รอบนี้พอเป็น Dialog ปุ๊บมันดีขึ้นอย่างไร ดูจากวิดีโอตัวอย่างได้นะคะ ซึ่งเป็นวิดีโอตัวอย่างที่ทาง Google นั้นได้มีการยกตัวอย่างขึ้นมาว่า ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยกำลังคุยกับเครื่องบินพับกระดาษเนี่ยเขาจะตอบเราว่าอะไร เครื่องบินกระดาษนะคะ paper airplane ตัวนี้เนี่ยคำถามเขาถามว่า What's the worst place you ever landed? เขาถามว่าสถานที่ไหนที่เลวร้ายที่สุดที่คุณนั้นเคยลงจอดลงไปนะคะทางหน้าของ LaMDA นะคะที่สามารถวิเคราะห์ได้เป็นแบบ Dialog แล้วเนี่ย ก็สามารถตอบเราได้ขนาดนี้เลยค่ะ เขาตอบเราว่า That would have to be in a puddle. I was just barely still intact, so I was stuck there for a few minutes. เขาบอกว่าที่ที่มันแย่สุดเนี่ยก็คงต้องเป็นตรงบ่อน้ำแอ่งน้ำนี่แหละฉันเนี่ยแทบจะแบบทำอะไรไม่ได้เลยดังนั้นฉันก็เลยติดอยู่ตรงนั้นประมาณสัก 2-3 นาทีอันนี้แปลกันแบบง่ายๆ แบบเรียบเรียงให้ดูเข้าใจง่ายขึ้น It was quite annoying มันค่อนข้างน่ารำคาญเลยแหละ เห็นไหมว่า dialog ของเขาเนี่ยมีการพูดถึงตัวของอารมณ์ด้วยความรู้สึกแล้วก็บอกหรือพรรณนาได้ดูฉลาดมากขึ้นกว่าการจับแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลมาใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของ LaMDA เนี่ยเขาบอกว่าเขายังมีการ train only on text ก็คือยังทำการทดสอบแล้วก็ในรูปแบบของข้อความเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสร้างโมเดลขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะถามคำถามได้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นผ่านทางข้อมูลที่หลากหลาย ให้ LaMDA นั้นทำการ learning ค่ะ หรือว่าเรียนรู้มันเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนา LaMDA ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะ Google ก็เลยยกตัวอย่างใช่ไหมคะว่าถ้า LaMDA มันฉลาดขึ้นมันจะสามารถกำหนดได้แบบนี้นะคะว่า show me the part where the lion roars at sunset เขาบอกว่าช่วยไปในส่วนที่สิงโตเนี่ยกำลังคำรามอยู่ตอนพระอาทิตย์ตกดินอ่ะตัวเนี้ย LaMDA ก็จะสามารถกรอนะคะให้เราเนี่ยไปถึงตรงส่วนนั้นได้ นี่คือความฉลาดของ AI ที่กำลังจะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคตในการที่จะเรียนรู้ เอ๊ะ หรือว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีแฟนที่สามารถเป็น AI แล้วก็พูดคุยกับเราได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะใครที่อยากมีแฟนแบบ ในจินตนาการแบบเป็น AI เนี่ยดูมีอนาคตมากขึ้นเหมือนกันนะหัวข้อต่อมานะคะ Safer with Google นะคะ ปลอดภัยมากขึ้นกับทางด้านของ Google นั่นเอง ทาง Google เนี่ยก็บอกว่าเขาสามารถที่จะ track นะคะตัวของ activity ต่างๆ ที่เราทำงานได้ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำการลบนะคะพวก activity ต่างๆ ที่ติดตามเราเนี่ยแบบอัตโนมัติอยู่แล้วในระยะเวลา 18 เดือน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเลือกได้ด้วย แล้วก็เลือกลบ activity แล้วก็ดูได้ด้วยว่า activity ของเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาทำอะไรอยู่ตื่นเช้ามาเปิดแอปอะไร เปิดกี่นาทีอะไรแบบนี้นะคะ ทางด้าน Google ก็มีการ Tracking หรือว่าติดตามเราให้ แต่ตรงนี้เราจะสามารถที่จะ manage permission นะคะ หรือว่าจัดการการอนุญาตได้ตามใจชอบของเรา เราจะเลือกเปิดหรือว่าเลือกปิดนะคะ หรือว่าเลือกลบ หรือว่าเลือกอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้าไปปรับแต่งค่าได้ต่างๆนะคะ Google นะคะได้มีการทำคล้ายๆกับตัวของ suggest password ขึ้นมาค่ะ ง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าจะช่วยแนะนำเรานะคะในการตั้งค่า password ต่างๆเนี่ยให้มันดูแล้วมีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมันสามารถใช้งานได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายเว็บไซต์ด้วย ดังนั้นตรงนี้เนี่ย Google ก็จะเข้ามาช่วย แนะนำเรานะคะให้ตั้ง password มันไม่ง่ายเกินไป เพราะตอนนี้เนี่ยโหล่าสุดนี้ก็ช่องใหญ่ๆ ก็โดนแฮ็กกันเยอะนะคะ ดังนั้นตรงนี้ Google ก็คงจะทราบดีนะคะ ก็เลยมีการนำตรงนี้เข้ามาช่วยนะคะ แนะนำให้เราเนี่ยตั้งค่า password อย่างไรให้มันดูยากขึ้นนั่นเองนะคะ เรื่องของการค้นหานะคะก็สามารถค้นหาได้ล้ำลึกมากขึ้น มาดูอย่างตัวอย่างของการค้นหาของกันค่ะ เขาบอกว่าฉันเนี่ยไปปีนเขาที่ภูเขาอดัมส์มาใช่ไหมคะ และตอนนี้เนี่ยฉันต้องการจะไปปีนเขาที่ภูเขาไฟฟูจินะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีหน้าเนี่ย ฉันควรจะเตรียมตัวอย่างไร ปกติในเราถามคำถามแบบนี้ Google ไม่น่าจะสามารถตอบได้ใช่ไหมคะ แต่ด้วยระบบใหม่นะคะ MUM MUM ค่ะ MUM เนี่ยย่อมาจากคำว่า Multitask Unified Model ค่ะ หรือว่าการค้นหาแบบที่มันแบบ ดูซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ดังนั้นพอ Google เขา search ได้ฉลาดขึ้นใช่ไหมคะ เขาก็จะมีการตอบกลับมาว่าเนี่ยภูเขาไฟฟูจิเนี่ยกับภูเขาอดัมเนี่ยมันมีระดับที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูที่ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยจะมีฝนตกหนักมากๆดังนั้นคุณต้องเตรียมเสื้อกันฝนหรือว่า waterproof jacket ไปด้วย โอ้โหไม่ไง มันดูคุยกับเราแบบฉลาดขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ๆ เลยใช่ไหมต่อมาคือ AR Athlete นะคะ หรือว่า AR สำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราสามารถสแกนนะคะพื้นต่างๆลงไปเนี่ยนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะแบบส่องลงไป แล้วก็ใช้ AR เนี่ยในการจำลองดูว่าเนี่ยทำท่าแบบ triple double เนี่ยเป็นยังไงเจ๋งขนาดไหนอะไรแบบนี้นะคะ ผู้คนต่างก็ใช้ Google Lens กันค่ะ ใครไม่เคยใช้ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่า Google Lens ตัวนี้เนี่ยสามารถแปลภาษาได้เนี่ยเป็นพันล้านคำทุกๆวันเลยทุกวันนี้นะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยใช้แปลมันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยรอบนี้ Google Lens ได้มีการพัฒนาขึ้นไปใหม่ในยุคที่ตอนนี้เนี่ยการเรียนออนไลน์นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เขาพัฒนายังไงไปดูกันค่ะสำหรับรอบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะส่องลงไปนะคะบนเว็บไซต์ที่มีการสอนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จับ photo ไปนะคะจับภาพไปแล้วเขาก็สามารถที่จะแบบช่วยเรานะคะ แก้ไขปัญหาหรือว่าแก้โจทย์ต่างๆ ได้ในภาษาต่างๆ นั่นเองนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้บอกนะคะว่ารองรับภาษาอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า AI มันดูฉลาดมากขึ้นในการที่จะแก้ปัญหาให้กับนักเรียนที่อาจจะอยากหาคำตอบเองได้ง่ายขึ้นนั่นเองผ่านทาง Google Lens หรือว่าส่องกล้องไปกดถ่ายภาพปึ๊บลองแก้ปัญหาให้ฉันดูหน่อยซิ Google ก็จะทำได้ดีขนาดไหน อันนี้เดี๋ยวรอดูว่าในอนาคตเขาจะทำได้ดีขนาดไหน แต่ที่แน่ๆ มันดูเจ๋งมากเลยใช่ไหม หนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ Google ที่ทุกคนใช้มากที่สุดนั่นคือ Google Maps นั่นเองนะคะ Google Maps รอบนี้มีการพัฒนาอะไรบ้าง ก็ปกติแล้วเนี่ยการใช้ Google Maps ของเราเนี่ยก็จะ search หาปลายทางกดแล้วก็ใช้การเดินทางใช่ไหมคะ แต่ว่ารอบนี้ Google Maps เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาหลากหลายอย่างมากๆ โดยเฉพาะสิ่งที่หนูชอบเลยก็คือ 1 ก็คือมีเส้นทางของการปั่นจักรยานขึ้นมาแล้วใครอยากใช้ปั่นจักรยานเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ก็คือปกติจะเลือกเป็นมีเดินเนาะมีถ้าจำผิดมีเดินมีรถส่วนตัวมีรถประจำทางอะไรสักอย่างรถไฟอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีจักรยานเพิ่มขึ้นให้แล้วนะคะ ในวันที่เราต้องการที่จะลดโลกร้อนนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะยังใส่ตัวของ virtual ไปนะคะ หรือว่ารูปแบบการมองที่เสมือนจริงนั่นเอง อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ปุ๊บบางครั้งเราต้องดูลูกศรใช่ไหมว่ามันต้องไปทางไหนอะไรยังไง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการมีลูกศรหรือเข็มทิศก็ยังดูยากอยู่ จะดีขนาดไหนถ้าเกิดว่าคุณสามารถดูทุกอย่างได้ในรูปแบบของ virtual หรือว่าแบบเสมือนจริงนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังคงมี street sign หรือว่าสัญลักษณ์นะคะบนท้องถนนเนี่ยให้เราเนี่ยได้สามารถกดดูได้หมดเลยว่าแบบตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไร ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันต้องไปทางไหนมีให้ดูแบบเสมือนจริงมากๆ อันนี้ได้ดูบอกเลยว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆ Google Map เนี่ยสมบูรณ์แบบถึงขนาดว่าผู้ใช้ระบบอื่นก็ยังต้องใช้ Google Maps กันเป็นหลัก เพราะว่ามันทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ และ Google เนี่ยคือเจ้าพ่อแห่งข้อมูลอย่างแท้จริง เราก็เลยบอกได้เลยว่ารอบนี้ Google Maps ตรงนี้ทำให้เรารู้สึกว้าวมากกว่า Android 12 ซะอีกสำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยแล้วก็วันหนึ่งจะต้องไปเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าฟีเจอร์นี้จะมีประโยชน์กับคุณมหาศาลมาก นอกจากนั้นนะคะ Google เนี่ยยังพัฒนาในเรื่องของเส้นทางที่สามารถที่จะลด CO2 ได้ด้วยนะคะ โอ้ นี่เจ๋งมากเลยทีเดียว ปกติเวลาเราขับรถไปมันจะมีเส้นทางนะบอกว่าคุณขับเส้นทางนี้เนี่ยคุณจะลดเวลาได้เท่าไหร่ ต้องมีการผ่านค่าผ่านทางไหม แต่รอบนี้ Google ใส่อีกหนึ่งทางเลือกให้ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าคุณไปทางนี้เนี่ยคุณจะไปได้ด้วยระยะเวลาเท่าไหร่ และจะสามารถลดการปล่อยพวกของเสียจากรถเนี่ยได้มากขึ้นเท่าไหร่ด้วย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการรักโลกในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ใครที่รู้สึกว่าอยากจะรักโลกมากขึ้นก็ไปเส้นทางลัดก็ได้หรืออะไรแบบนี้ แต่จะพาหลงหรือเปล่านดุจไม่รู้นะคะ แต่นดุจใช้หลังๆมา Google Map ก็ไม่หลงแล้วนะ ใครที่หลงก็บางทีก็ต้องสังเกตนิดนึง แต่นดุจว่านดุจใช้มาไม่เคยเป็นอะไรเลย ดังนั้นนดุจคิดว่าฟีเจอร์นี้ก็เป็นหนึ่งฟีเจอร์ที่ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวค่ะ ยุคนี้มาถึงเนี่ยทุกคนก็ยังคงต้องการช้อปปิ้งใช่ไหมคะ Google เองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงการช้อปปิ้งของเราเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถที่ใช้ Google Lens หาสินค้าเนี่ยจากในภาพนะอย่างเช่นในรูปเนี่ยก็คือเขาจะหารองเท้าปุ๊บเนี่ย Google ก็จะ search ให้เลยว่าสินค้าประมาณนี้จะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ของ Google Lens นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็น Google Photos นะคะ หรือว่าบริการเกี่ยวกับการเก็บรูปนะของทาง Google ที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดีนะคะ รอบนี้เนี่ยจะมีการแบ่งหมวดหมู่โดยการใช้ AI นะคะในการคำนวณให้ออกมาเป็นอัลบั้มง่ายๆ โดยการจับสิ่งของต่างๆ ที่มีลักษณะเหมือนกันและรวบรวมเข้าไปนะให้มันอยู่ในอันเดียวกัน นอกจากนั้นก็มีการปรับเปลี่ยน UI หน้าตาดีไซน์อยู่พอสมควรเหมือนกันค่ะ ต่อมานี่แหละเรื่องสำคัญอย่างแท้จริงนี่คือ Android 12 ค่ะ Android 12 เริ่มต้นจากการเปลี่ยนนะคะหน้าตาของ UI ทั้งหมดให้ออกมาในรูปแบบที่คุณสามารถ custom ได้ด้วยตัวเองนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้ผู้ใช้เนี่ยเหมือนเป็น co-creator ค่ะ หรือว่าผู้ร่วมสร้างด้วยกันนะสรรสร้างด้วยกันก็คือเขาจะให้คุณเนี่ยดู รูปลักษณ์นะคะแล้วก็ลักษณะของแอปพลิเคชันต่างๆที่คุณเนี่ยต้องการใช้งานหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถปรับแต่งหน้าตาต่างๆออกมาได้นะคะตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดู UI ใหม่ของ Android 12 นะคะนี่คือรูปร่างอันนี้ stop ให้ดูหน่อยอันนี้คือรูปร่างของ Android 12 ที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะสังเกตดีนะคะว่าตัวนาฬิกากับตัวไวเปอร์เนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันอันนี้เช่นอย่างรูปที่ 2 สีเหลืองนาฬิกาของเราเป็นสีเหลืองค่ะรูปแรกโทนออกฟ้านาฬิกาเราเป็นสีฟ้าค่ะเป็นต้นอันนี้เนี่ยถือว่าเจ๋งมากๆ Google เนี่ยทำให้มือถือของเราเนี่ยไปในโทนที่เราต้องการคุณคิดว่าสีเนี่ยมีผลต่ออารมณ์ของเรามากแค่ไหนนะดูบอกเลยว่ามันมีผลต่ออารมณ์ของเรามากเลยทีเดียวนะคะและดูก็บอกเลยว่านดุจเนี่ยรู้สึกว่าการทำครั้งนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยน UI ให้ดูทันสมัยมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนดุจว่าความเรียบหรูเนี่ยมันยังคงอยู่แต่ความน่ารักมันทำให้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าแบรนด์อื่นเนี่ยเอา UI ดีๆไปครอบทับเนี่ยอย่างเช่นอย่าง Oppo มี Color OS อย่าง Samsung มี One UI อะไรแบบนี้เนี่ยนดุจก็ไม่รู้นะว่าฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยมันจะใช้ได้เยอะขนาดไหนหรือว่าเต็มประสิทธิภาพขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเต็มประสิทธิภาพจริงๆคุณต้องใช้มือถือของเขานะคะ Google Pixel อุ้ยขายของนะคะก็เต็มที่เลยนะคะเพราะก็เป็นมือถือของทาง Google อยู่แล้วที่จะได้รับการอัปเดตก่อนใครและบอกเลยนะ Android 12 beta 1เนี่ยตอนนี้เนี่ยทางด้านของมือถือหลายๆยี่ห้อที่ใช้ Pure Android เนี่ยเริ่มทยอยได้รับ Beta อัปเดตไว้ลองใช้กันแล้วนะคะแต่ในเมืองไทยดูไม่รู้นะอันนี้ที่เขาพูดในงานเนี่ยเขาบอกแบบนั้นนะคะอีกหนึ่งอย่างที่ดูคิดว่าเขาควรจะพัฒนามาตั้งนานแล้วก็คือ Wear OS นั่นเองนะคะ Wear OS คือระบบปฏิบัติการที่ใส่ไว้ในพวก Smart Watch ต่างๆของทาง Google นะคะแต่ Smart Watch ต่างๆของทาง Google เนี่ยมีปัญหาเดียวกันที่เราเจอกันบ่อยๆเลยคือแบตเตอรี่ไม่เคยรอด1วันเลยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนทำมาก็ตามแต่เนี่ยโอกาสที่จะรอด1วันนั้นน้อยมากๆทางด้านของ Google ก็เลยไปจับมือร่วมกันกับ Samsung นะคะทำการประสานนะคะ OS ทั้งตัวของ Tizen OS แล้วก็ Wear OS เนี่ยเข้าด้วยกันสิ่งแรกที่เขาพัฒนาขึ้นมาเลยก็คือแบตเตอรี่เนี่ยจะอึดขึ้นนะคะแล้วก็เร็วขึ้นนั่นเองนี่คือ2อย่างที่ต้องพัฒนาขึ้นมาเลยเพราะว่า Wear OS เนี่ยค่อนข้างจะกินทรัพยากรเยอะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วแล้วก็ความหน่วงเนี่ยยังพอมีอยู่บ้างนะคะถึงมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆก็ตามแต่ถึงกระนั้นแล้วเรื่องแบตเตอรี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยดังนั้นการประสานงานหรือว่า collab ร่วมกันระหว่าง Samsung และ Google รอบนี้น่าสนใจมากๆค่ะต่อมาเป็นเรื่องของ AI ในการถ่ายภาพนะคะรอบนี้นะคะก็มีการทำภาพออกมานะคะจากผลสำรวจของคนที่มีผิวพรรณนะคะหลากหลายสีแตกต่างกันออกไปผลลัพธ์ก็คือว่าเขาสามารถปรับ white balance นะคะแล้วก็ skin tone เนี่ยได้ดีขึ้นแล้วเขาบอกว่าโดยเฉพาะยิ่งเลยนะคะกับคนที่มีสีผิวเข้มเนี่ยก็จะสามารถปรับได้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นไปอีกนะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ากล้องเนี่ยตอนนี้ Google Pixel เนี่ยที่เป็นกล้องของทาง Google เนี่ยถูกยอมรับว่าเป็นกล้องที่มีซอฟต์แวร์ฉลาดและคมที่สุดของทางฝั่ง Android เลยนะคะนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่มีการพัฒนาขึ้นมาให้กล้องเนี่ยดูดีมีชาติตระกูลเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะแหมสาวก Android เราก็ดีใจเนาะ แต่ว่าแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีการพัฒนากล้องแตกต่างกันออกไป แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของทาง Google เขานั่นเองค่ะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ รอบนี้ Google เนี่ยก็ประสานงานกับทางของ AI นะคะในการอ่านค่าผลต่างๆของการเอ็กซเรย์ได้นะคะ อันนี้ก็คือ breast cancer หรือว่ามะเร็งเต้านมนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีการตรวจสอบได้ว่าเป็นยังไงเจออะไรตรงไหนแบบไหนบ้างนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ ทุกคนคงจะวิดีโอคอลกันเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมคะ แต่ว่าวิดีโอคอลที่สามารถที่จะ generate subtitle หรือว่าขึ้น subtitle เนี่ยยังไม่เคยมีมาก่อนใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะมีนดุจไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทาง Google นะคะได้มีการทำโปรแกรมนะคะที่สามารถที่จะทำ subtitle เนี่ยขึ้นมาในระหว่างที่เราเนี่ย video conference ได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะช่วยให้กำแพงภาษาเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะ หรือว่าคนที่มีปัญหาด้านการได้ยินเนี่ยก็สามารถที่จะอ่านได้ชัดเจน อย่างนดุจเนี่ยมีปัญหาทางด้านหูซ้ายใช่ไหมคะ ก็จะได้ยินอะไรไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ถ้ามันเสียงมันจะมาจากทางซ้ายนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าการที่มันมีซับไตเติลให้อ่านเนี่ยจะถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะมากๆ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว้าวมากๆกับการทำ video conference ในรูปแบบต่อไปที่จะพัฒนาขึ้นไปในอนาคตนะคะ ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้เนี่ย AI จะต้องประมวลผลคำพูดของเราเนี่ยได้รวดเร็วมากๆเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เจ๋งปะล่ะ ต่อมาก็เป็นการ co กับ Project Starline นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสแกนตัวเองออกมาเนี่ยเป็นในรูปแบบ 3 มิตินะคะทำไมต้องเป็น 3 มิติใช่ไหมคะ เท่าที่ดุดลองดูนะ เหมือนเขาจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยกันวิดีโอคอลแบบความคมชัดสูงขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเกิด dimension หรือว่ามุมมองที่มากกว่าเดิมนะคะ ที่แทนที่มันจะเป็นมุมตรงๆใช่ไหมมันอาจจะขยับดึดๆดึดๆแบบนี้ได้บ้างเล็ก ๆ น้อยๆนะคะแบบมีแบบเปลี่ยนองศาได้ เราน่าจะเหมือนกับคล้ายๆกับมันสแกนเราเราก็สามารถเลื่อนดูแบบข้างซ้ายข้างขวาของเพื่อนๆได้เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้อันนี้มันก็จะดูแบบดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ดูมีอะไรที่มีลูกเล่นมากขึ้นเช่นกันอันนี้น่าสนใจไหมในปี 2030 นะคะทางด้านของ Google เองก็ตั้งใจเหมือนกันว่าจะเป็นหนึ่งในองค์กรที่ลดในเรื่องของคาร์บอนได้เยอะที่สุดนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยนะคะมีแผนการที่จะทำตัว carbon free เนี่ยในปี 2030 เนี่ยก็คือจะลดทั้งหมดเลย จริงๆ บริษัทอย่าง Apple ก็ตั้งเป้าว่าจะทำเช่นกันใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ย Google เองก็จะทำเหมือนกันนะคะ ซึ่งทาง Google นะคะได้มีการสร้าง campus ขึ้นมาใหม่ที่ข้างบนเนี่ยเป็นแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนั่นเอง เพื่อให้ใช้พลังงานหลักๆเนี่ยมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้พลังงานที่เป็นพลังงานสะอาดให้ได้มากที่สุด และก็ลดการปล่อย carbon free ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เช่นกันค่ะแหมเป็นไงองค์กรนี้น่ารักไหมล่ะ หลักๆของ Google I/O นะคะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือแบบแค่ย่อๆเท่านั้นเอง หากใครอยากจะดูแบบละเอียดจริงๆเนี่ยนดุจแนะนำเลยว่าต้องไปดูแบบ 2-3 ชั่วโมงของเขาแล้วคุณจะรู้เลยว่าแบบมันมีอะไรที่มันละเอียดอีกเยอะมากๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็ทำการสรุปนะคะในหัวข้อใหญ่ๆ เหมือนที่ทาง Google เนี่ยเขาได้ทำสรุปเอาไว้ให้กับเราเรียบร้อยนะคะ แล้วชาว Android อย่างพวกเราล่ะคะที่เป็นแฟนของ Google Products ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะกับ Google I/O 2021 ครั้งนี้มีอะไรดูน่าสนใจบ้างนะคะคอมเมนต์บอกดูข้างล่างได้เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับรายการของเราด้วย คืนนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคืนที่เรามาอัปเดตข่าวสารกันหวังว่าทุกคนจะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย